อยากกันไป
ถ่ายละถ่าย
แล้วผม
ว้ายแม่หยังน้อยอย่ามาลุกกว่าอยู่นี่เบิ่งเบิ่งพอเบิ่งกันน่ะ มึงพอเบิ่งกันดูลูกไปกินดูโอ้ คัก เอาเอาเอา ยังไม่ไหม โอ้มาลุกกว่า
โอ้ย
เอา
นี่คือ
โอ้ลืมเบิ่งเอากราบสบายดีพี่น้องก่อนนกก่อนนี่พี่สบายดีตอนแรงๆเด้อ
ลูกกูกว่า
เออเอา มื้อนี้ เผาหางงัว พี่น้องเผาหางงัว
เผาหางงัว
อืมโอ้คักแท้นี่
อุ้ยมัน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 ดับปื้อ
อืม สิ สิเฮ็ดอีหยังกินลูกหลาน เบิ่งเบิ่ง
กินหางงู
อืมน้องบอกพี่บอกน้องมากินน้ำกันเด้อ
ไม่กินนั่นกินได้
อืม
แล้วหอน พอเจ๊เต่าเลย เต่ากันดี
เผาหางงัวไว้ถ้าอบกินเล้งพี่น้อง
หัวสีส้ม
โอ้ยมันลุกกูกลัว ตอนค่ำๆ
มัน กลัว
<laughs> อ่ะเบิ่ง เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน เฮ้ยหลานกับพ่อหลานเอา แม่นซะ
เอ๊ะ
โอ้ไม่ บ่มีผู้เฮ็ดพี่น้อง กูกู้กูกลัวกับหลาน
ไว้ ตักเป๊ะ
สวัสดีป้าลุงเพิ่นละบ่ สวัสดีป้าลุงละบ่
สวัสดีแล้ว
ป้าลุงเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อ
สวัสดีแล้ว
เออสวัสดีแล้วกันแล้วไปโอ้ไม่ไม่
เพราะตอนนั้นไม่
โอ้ ไม่ไม่ไม่ โอ้ยเฮ็ดกินยากแท้นี่
นี่มันคือเจ็บ
เผาหางงัว บ่มีแนวกิน เผาดีๆแล้วก็เอาไปอบเนาะพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บว่า
ว้าว
น้ำตาลก็ดื้อดื้อ อย่าดื้อหลายแม่ลูกอย่าดื้อ พ่อบ่เพลงเด้เบิ่งป้าลุงเพิ่นเบิ่งอยู่พู้น อีหล่าเพิ่นสิมาดื้อบ่ได้เด้
เราบอกดื้อเอากินซื่อ
บ่ อืม
อืม น่ะ เอาจ้ะ
โอ้ หู หูใหม่หูใหม่
ไม่ไม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยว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 โอ้ย
ไม่
อีหล่าไปอุยเฮ็ดอีหล่าแพงอีผู้อยู่บ่ แพงบ่ <laughs> ปาดอีหล่าแพงอีผู้นี่
ยาย พ่อไปซื้อขนมเลยเด้อ
ไปแน่สัน บ๊ายบาย โอ้ย ไปแล้วโอ้ส่งขาดพุดพวด หาเอ้ย โอ้ อ่ะ โอ้ เออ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  โอ้ย ยากน้ำแต่อยู่แต่กินนี่บ่ อืม เออเออ โอ้ย มันลุกกูกลัวมันลุกกูกลัว อยากน้ำเหนียวกิน ไหม้เบิดพี่น้องเอ้ย ไหม้เบิด <laughs> หู อันนี้หู ว้าย มาเด้อมาเด้อ เอ็ดแล้วนี่ก็จัดการอบ มากินนำกัน โอ้ย ไฟก็บ่อยากแห้งวะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแม่บ้านก็บ่มาเผาให้ นั่งเล่นอยู่พู้
ปิ้งน้ำ
เปิด ช่องใหม่พี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
พอปิ้งน้ำ
คอมเมนต์ติดตามให้เด้อ ช่องน้อยๆลุงลัยบ้านนาอ้าวอ้าวอ้าว
นะพ่อ
อะไร
โอ้ยน้ำ
ไปเอาน้ำมานั่งปะลุก
เอาอีหยัง ม
เอาเอาอันนี้มันยังอันนี้มึงมึง โอ้ย มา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 
เอา
โอ้ยยากแต่น้ำหลาน
อันนี้ยังไง
หืมหืมหืม
ลูกกระบอก
บนบะสุกแล้ว เผาขนให้มันใหม่ซื่อๆ พูดดำปึ๊ก
มันมังเนาะ
อืม
เฮ้ยไปซื้อ เว้ย
อืม เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มา
เอาไม่ไม่พอคีบ
นี่
โอ้ย สิแม่นเว้ายาก
นี่การจับแล้วเมื่อกี้
อย่าดื้อเด้เบิ่งดิ เพิ่นเบิ่งอยู่เด้อนั่นเด้อ
ไปได้ดื้อ
อืม เพิ่นเบิ่งอยู่เด้ออย่าอย่าดื้อเด้อ
บ่ได้ดื้อ
อืมบ่ได้ดื้อ
โอ้ยโน ไปแล้ว
บอกพี่บอกน้องไป บอก แม่ป้าพ่อลุงเพิ่นดู มากินข้าวนำน้ำตาลเด้อ ว่าแม่ เออเออ มากินข้าวกับน้ำตาลเด้
โอ้
อ
พ่อมือพ่อดำ เว้ย
โอ้โอ้โอ้
<laughs> เข้าเร็ว ตายครับ พ่อ ปิง แม่ไม่ปีอันนี้
กล้องอยู่สูงโพดบ่
กล้องสูง
เบิ่งเบิ่งพอเอากล้องยับมาใกล้ๆให้เบิ่ง
ว้าย
กล้องอยู่สูงโพด เห็นบ่
พ่อ มันตก พ่อมันตกเมื่อกี้
โอ้ยบ้านไปเห็นแต่หัว
พ่อมันอยู่ไหน
<laughs> เห็นแต่หัวเห็นแต่หู
พ่อพ่อ ลงไปซะ
เบิ่ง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 พ่อไปตั้งกล้องใหม่ก่อนโอ้ย ขาตามโพด บ่เห็น อึบอึบขออนุญาตเด้อ ใส่ใส่
สวัสดีครับเรื่องกับยังไงได้ยังไงกับยังไง
อู้อู้อู้ บ่ได้เอาฟืนใส่อีก เฮ้ย อย่าเอานี่ใส่แม่ลูก อย่าเว้าดื้อเด้เบิ่งเพิ่นเบิ่งอยู่ ยิ้มงามๆให้เพิ่นเบิ่งด้วยล่ะยิ้มงามอยู่ว่ะ <laughs> ยิ้มงามอยู่บ่ โอ้โอ้โอ้หัว
ฝนตก ไม่ไม่ไม่
เอออย่า อย่าเฮ็ด ยังบ่ใหม่อยู่นี่มั้งมั้ง
ว้า
อืม ดิงจะติง โอ้ย ชั่วสิแล้วพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดยากเติบอยู่ดิชั่วมันสิใหม่เนาะ เอ้า เฮ็ดกับหลานหลานน้อยก็อยากเฮ็ด เอ้าบ่ต้องบ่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 ใส่ลูกอันนี้บ่ใส่
เมื่อหลัง
เอ้ยมือดำล่ะตายละหลาย
หลังล่าง
เบิ่งดูซะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ย
หรือว่าจะมันไม่น่ะ
หือ
มันไม่น่ะเพราะ
มันค่าขนนี่ บ่ใหม่ อืม เอา ตัดออก ตัดคลิปออกถ้าไปเบิ่งบัดล่าง
เร็ว
ทีเดียวเนาะ
โควิดเวทสู้นะเปิ้ล
อืม เออย่านย่านย่านอันคลิปยาวหน่อยล่ะเนาะ เดี๋ยวไปตัด ไปตัดคลิปออกแล้วก็จังถัดไปเบิ่งหมองล่างล่างทีเดียวเนาะ
เด้อ
แล้ว คลิปนี่มันสิยาวโพดแล้ว อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เอาเอาเอาเบิ่ง ไปปิด ไปปิดคลิปเอาเอาสวัสดีพี่น้องเพิ่นก่อนเร็วๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนอ้าวกราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
โคมันมา